โอเค เรากำลังจะไปไหนกัน
ไปเก็บฟืนอ่ะ ไปเก็บฟืน
ไปเก็บฟืนทำอะไรลูก
ไปเก็บฟืนมาก่อไฟ
เพราะว่า
เพราะว่ามันมียุงเยอะ
แล้วก็
ยุงมันชอบกัด
หนาวด้วย
ใช่ แล้วก็ให้มันอบอุ่นหน่อย
ใกล้ถึงแล้วคะ
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
เออ
พอมันอบอุ่นเสร็จแล้วมันก็ ร้อนขึ้นร้อนขึ้นแล้วมันก็ไม่หนาวด้วย ถ่ายเลยนะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
และ
ถ่ายแล้วไปลงไปเก็บเลย เอ้าลงได้ไหมเนี่ย
ได้
โอ้ย <laughs>
เก็บฟืน พิวพิวพิว พิวพิวพิว เครื่องมือของหนู
เครื่องมือคือมีอะไรบ้างลูก
มีดาบมีปืน
มาเก็บฟืนต้องใช้ปืนด้วยเหรอลูก เอาไว้ยิงอะไรครับ
ถ้าเอาไว้ยิงซอมบี้ค่ะ
ไว้ยิงซอมบี้ แถวนี้มีซอมบี้ด้วย
เพราะว่ามันมีเยอะนะคะ ถ้ามีเยอะมันจะกัด อบอุ่นขึ้น
อ่าฮะ
แล้วมันก็ไม่หนาวอีกด้วย พอยัง
ยังค่ะเก็บอีกค่ะ คืนนี้หนูจะนอนกับใคร
นอนกับพ่อ
นอนกับพ่อเหรอ อ๋อโอเค
พ่อพอยังคะ พอกระจกว่าจริงจริงจริงกระดิ่งทำไมเอ้า นี่ทำตัว
<laughs> ไหนหนูยิ้มฟันหนูสีอะไรคะ
สีขาวกับสีดำ
วายทำไมมันเป็นสีดำ
เดี๋ยวหนูกินลูกอมมาก ชีวิตเธอขอโทษทีขอไปเป็นเขาใส่หลังพ่อ
โอเค เก็บอาวุธ ตอนนี้เก็บฟืนเสร็จแล้วนะ
ใช่ ก็พยายามค่ะ
พยายามอะไรลูก
พยายามฝึกค่ะ
<laughs> พยายามที่จะนั่งใช่ไหม อ่ะหนูถือ ไปแล้วนะ
ค่ะไปเลย
โอเค
นี่เราก็อยู่ป่านะคะ
Are you ready?
นี่อยู่ป่านะคะ
ไม่เห็นพ่อ
ค่ะ ไม่ใช่ถ่ายแต่น้ำพิงน้ำพิงสวย
แม่
ตอนนี้นะคะเรากำลัง อ้ายไม่พี่ก้อง อ้าย